สอนวิธีการทำพวงกุญแจดอกเยอบีร่านะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นลวดกำมะหยี่ค่ะ สีที่ชอบเลยนะคะ วัดนะคะ ขนาด สิบ เซนติเมตรค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ สิบสี่ เส้นด้วยกันนะคะ หลังจากได้ครบ สิบสี่ เส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอามานะคะ พับครึ่งแบบนี้แล้วพับนะคะ ด้านข้างลงมาที่จุดกึ่งกลางแบบนี้ทั้งสองอันเลย จะได้คล้ายๆกับรูปหัวใจแบบนี้นะคะ ทำให้ครบเลยนะคะ ทั้ง สิบสี่ เส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเอาลวดกำมะหยี่นะคะ มาม้วนเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ ใช้หนึ่งเส้นนะคะ แนะนำให้สีต่างกับดอกนะคะ ติดกาวนะคะ จากนั้นเอามาอีกเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนกับไม้หรือลวดนะคะ ที่มีขนาดเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงออกมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ติดกาวให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วนำสองส่วนนี้นะคะ มาประกอบกันนะคะ จะได้เป็นส่วนของเกสรนะคะ จากนั้นเราก็จะพลิกด้านหลังแบบนี้นะคะ ติดกาวนะคะ แล้วก็ประกอบดอกเยอบีร่าของเรานะคะ จะทำทั้งหมดนะคะ สองชั้นด้วยกัน ชั้นหนึ่งนะคะ จะใช้เจ็ดดอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ มาม้วนกับปากกาแบบนี้ ห้ารอบด้วยกันนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ เอาเส้นที่ยาวสอดแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คลี่ออกมาแบบนี้นะคะ บีบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็บิดนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ กลีบเลี้ยงข้างล่างนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยก็ติดกาวได้เลยค่ะ ติดกาวเสร็จนะคะ เราก็นำไปแปะไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นดูความเรียบร้อยนะคะ ที่กลีบให้สวยงามนะคะ ดัดตามความชอบได้เลย แล้วก็ติดพวงกุญแจได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ